สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้เรามาสอนการตั้งค่าปรับ FPS ของเกมให้มันสูงขึ้นนะครับสำหรับเกม Counter Strike 2 และ CSGO นะฮะขั้นแรกก็ไปที่ Setting ก่อนนะครับ เป็นปัญหาที่เกิดจาก Windows 11 นะครับเองเนาะโอเค ไปที่ Setting นะครับจะพิมพ์คำว่า Setting แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างแรกเราต้องไป set game mode ก่อนนะครับ ให้ พิมพ์ตรงช่องค้นหาว่าเกมนะครับ เพื่อไป turn on game mode นะครับ ตัวนี้นะฮะ เปิดปุ่มนี้นะครับให้เป็น on นะฮะ เป็น game mode นะครับ แล้วในส่วนของกราฟิกนะครับ ด้านล่างกราฟิกให้เปิดในส่วนของนี่นะฮะ change default นะฮะ graphic setting กดเข้าไปเลย ให้เปิดตัวนี้ 2 อันด้วยนะครับ 2 อันทัดนี้นะ ให้เปิดเป็น on นะครับ จากนั้นกลับมาที่หัวข้อกราฟิกนะครับ คลิกที่กราฟิกเลื่อนลงมาด้านล่างเพื่อหาเกมนะครับ หรือว่าจะ browse ออกก็ได้นะครับ หาเกม CSGO นะครับ หรือว่า Counter Strike 2 นะ กดที่เกมนะครับ และกด Option เพื่อเซตตรงนี้เป็น High Performance นะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เวลาเล่นเกมนี้นะครับ เราจะได้ใช้การ์ดจอที่ประสิทธิภาพสูงที่สุดเนาะ หรือใครหาไม่เจอนะครับ ก็กดค้นหาเอาได้นะครับ browse ตัวนี้นะฮะ browse ตัวนี้นะครับ เพื่อค้นหาตัวของเกมเพื่อเปิด High Performance ต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะไม่เปิดให้ดูนะ ขั้นตอนถัดมาเราจะไปที่ Windows Update นะครับ เพื่อเช็คการอัปเดตของ Windows นะครับ ถ้า Windows 11 อยู่ในช่วงของการอัปเดตนะ มันจะมีโอกาสที่จะให้ FPS ของเรา drop ลงได้นะครับ อันนี้ผมมีตัวของติดตั้งนะครับ ตัวแผ่นอัปเดตให้ติดตั้งก็อัปเดตไปนะครับ รอจนดาวน์โหลดเสร็จ พอดาวน์โหลดเสร็จคุณก็ต้อง restart คอมพิวเตอร์1ครั้งนะครับ คือดาวน์โหลดเสร็จติดตั้งเสร็จต้อง restart คอมพิวเตอร์1ครั้งนะครับ ไปที่หัวข้อ Advanced Option นะครับ เพื่อไปกดตัวนี้นะครับ Delivery Optimization ให้ปิดนะครับ ให้ปิดนะ ปิดค่าตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องอื่นสามารถดาวน์โหลดไฟล์ของคุณได้นะครับ ลดอัตราการ ping เนาะ โอเค จากนั้นนะครับไปที่ แว่นขยายเพื่อค้นหา msconfig นะครับ กด msconfig นะ พิมพ์ command ไปนะครับ กด enter ครับเราจะมา start service นะครับ ด้านล่างนี่ครับ ก็คือถ้าเปิด Windows เนี่ยให้เรา start service แบบนี้นะ กลับมาคลิกแท็บ boot จะเห็นว่าแท็บ boot มันเปลี่ยนหน้าไปใช่ไหม เราจะมาที่หัวข้อตัวนี้นะครับ นี่นะกดไปเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนการบูตนะครับ การบูตนี่นะ เป็นจำนวน core สูงสุดที่เรามีอยู่นะครับ หรือว่า thread เครื่องนี้เป็น 16 thread นะครับ 8 core 16 thread ผมเลือก 16 นะครับ โอเคนะ อันนี้คือแล้วแต่ CPU ของคุณนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะ ก็กดโอเคนะครับและ apply หนึ่งครั้งกดโอเคนะครับ เครื่องจะถามการ restart เครื่องนะครับให้กด restart นะครับ หรือ without ไปก่อนก็ได้ แล้วมา restart ทีหลังนะครับ อันถัดมาเป็นการ adjust ในส่วนของ 3D นะครับของ Windows 11 นะ พิมพ์คำว่า adjust นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ตั้งยังไงนะครับ ให้ติ๊กอันบนนี้ก่อน อันนี้อันที่ 3 นี่นะฮะ อันที่ 3 นี่นะ แล้วมาติ๊กอันที่ 2 2 อันล่าง2อันล่างที่ผมนี่นะฮะ ที่ผมติ๊กไว้นี่นะครับ เพื่อลดการรันกราฟิกของเครื่องนะครับ ของ Windows นั่นเองนะครับ มันก็จะได้ช่วย FPS ให้สูงขึ้นด้วยนะครับ โอเค ถัดมาเป็นการดาวน์โหลดนะฮะไฟล์ FPS Boost Pack สำหรับ CSGO นะฮะ อันนี้คือเข้าเว็บด้านล่างนะครับที่ผมให้ไว้นะฮะ เว็บนี้คือ guide4 นะครับ csgo.com เข้ามาหน้าเว็บเสร็จปุ๊บให้เรากรอกอีเมลไปนะครับ กรอกอีเมลตัวนี้นะ แล้วกด send link นะฮะ คืออันนี้ใครจะไม่ทำก็ได้นะ แต่ผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็ใช้อีเมลตัวอย่างแล้วกันนะครับ คุณก็กรอกเมลของคุณไปนะครับ อีเมลของคุณไปจะเป็น Windows Live ก็ได้นะครับ หรือว่า Hotmail ก็ได้ตามอีเมลที่คุณมีนะครับ กด send link นะครับ เราก็จะไปที่อีเมลของเรานะฮะ พอ send link เสร็จเขาบอกว่าเขาส่งลิงก์ไปที่อีเมลของเราแล้วนะครับ ก็เปิดอีเมลขึ้นมา แล้วนี่นะฮะ เมลจากแจ็คนะครับ FPS Performance Enhance Pack zip นะครับ ตัวนี้กดที่ลิงก์เลยนะครับ กดที่ลิงก์เสร็จ กด save นะครับ save ไว้ไหนล่ะ save ผม save ไว้ใน Desktop แล้วกันนะฮะ กด Desktop แล้วกด save นะครับ พอได้ไฟล์มาแบบนี้นะครับ ให้เราแตกไฟล์ก่อนนะครับ คลิกขวา WinRAR หรือว่า WinZip ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ ไฟล์อยู่ชื่อนี้นะฮะ ไฟล์เป็นโฟลเดอร์นี้มานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ย่อยนะครับ ให้เข้าอันล่างนะครับ อันบนมันเป็นไฟล์ของ zip นะฮะ ไม่เอา โอเค ด้านในมีแบบนี้ ในไฟล์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี2โฟลเดอร์นะฮะ โฟลเดอร์แรกคือเอาไฟล์ไปวางนะครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งคือการตั้งค่าเกมนะครับ ก็ไล่ทีละโฟลเดอร์นะครับ ทำการดับเบิลคลิกที่ไฟล์นะครับ อันนี้เป็นการลง Register เครื่องนะครับ การตั้งค่า Register เครื่อง ตอบ yes นะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ตอบ yes ดับเบิลคลิกไฟล์ตอบ yes นะครับ ไปเรื่อยๆ yes OK นะครับ ทั้ง 3 ไฟล์ อันนี้ก็นี่นะครับ ทุกอันเลย ไฟล์ที่ขึ้นเป็นสีฟ้าๆนะครับ เป็น register นะครับ registering key นะฮะ กดไป การตั้งค่า register นะครับ จะต้องทำการ restart เครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ คือดับเบิลคลิกเสร็จเนี่ย เราก็ต้องไป restart เครื่องทุกครั้งนะครับทำครั้งเดียวนะ อันนี้ไม่ต้องทำหลายครั้งนะครับทำครั้งเดียว อีกโฟลเดอร์หนึ่งการเป็นตั้งค่าของการ์ดจอนะครับ ใครที่ดูว่าการ์ดจอเราเซตยังไงก็ดูโฟลเดอร์นี้ก็ได้นะครับ ในส่วนของ config file นะครับ ผมจะใช้อันนี้แล้วกัน recommend คือไฟล์ที่เขาแนะนำนะครับ คือคุณจะใช้ low ก็ได้นะครับ จะใช้ low ก็ได้ ผมจะใช้อันนี้นะครับ ตัวอย่างนะ ผมใช้อันนี้นะครับ 3 ไฟล์เพื่อไปวางในตัว path ของเกมนะครับ เข้า Steam มานะครับ ไปที่คลังเกมของเรา แล้วกดที่ CSGO นะฮะ Counter Strike แหละ กดที่ฟันเฟืองนะครับ เพื่อไปหาที่ติดตั้งตัวเกมนะครับ แล้วเลือกโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วเลือก CFG นะครับ จากนั้นเอาไฟล์ที่เรา ก๊อปมานะครับ วางในส่วนนี้นะครับ ถ้ามาถามว่าให้ทับไฟล์หรือไม่นะครับ ก็ทับไปเลย กดกากบาทนะครับ อันนี้เรียบร้อยในการเอาไฟล์ไปวาง ในส่วนถัดมาจะเป็นการตั้งค่าของ Power Plan นะครับ คลิกที่แว่นขยายแล้วกด Power Plan เพื่อไป Create Power Plan นะครับ อันนี้ไปที่นี่นะครับ Power Plan Power Option นั่นแหละฮะ ผมจะ Create ในส่วนของ Create Power Plan มาใหม่นะฮะ ให้เป็น High Performance นะครับ อันเก่าเป็นแบบนี้นะฮะ ก็ไปคลิกที่นี่นะครับ ติ๊กอันด้านล่าง High Performance นะครับ เอาใหม่ นี่นะ อันเก่าเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าแบบเก่านะครับมันไม่ดีนะ ให้เลือกเป็น High Performance นะครับ เปลี่ยนชื่อมันด้วยก็ได้ว่าแผนนี้นะครับ แบบนี้นะเป็นการเซตค่าแบบ High Performance ของเครื่อง Windows เรานะครับ หรือเครื่องคอมของเราที่ใช้งานเนาะโอเค แล้วกด next นะครับ อันนี้ก็ never never 2 อันกด create นะครับ แล้วก็ติ๊กมันเป็นโปรไฟล์ที่เราใช้งานนะฮะในการเล่นเกม โอเค กากบาทนะครับ จากนั้นผมจะให้ข้อความด้านล่างนะครับ ข้อความใต้คลิปนะ อันนี้เป็น command ของ CSGO นะครับ เอาไปวางในตัวของ property ของเกมนะฮะ โดยเข้าไปที่ Steam นะครับเข้าไปที่ Steam เข้าไปที่เกมนั่นแหละนะครับ เลือกตรงฟันเฟืองนะ เลือกปุ่ม property นะครับ หรือว่าคุณสมบัตินะครับ วางในบรรทัดนี้นะครับ วางในบรรทัดนี้นะครับ อันเก่าลบไปก่อนก็ได้ ถ้าคุณต้องการอันเก่าก็โพสต์อันเก่านะครับ อันนี้เป็น CSGO command นะครับ เป็นคำสั่งนั่นแหละคำสั่งของเกมนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ค่า FPS ที่สูงที่สุดนะกากบาททิ้งไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับในการตั้งค่านะฮะ